ลูกมาข้าอุ่นรถไปได้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเองต้องดูแลให้ข้า มา เนี่ยกลับจากปฏิบัติธรรมมาอุ่นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขยับออก เพื่อ จะเอากิ่ง กิ่งไม้แห้งนะครับ อยู่ที่แขวนตรงเตงอยู่นี่กิ่งนึง โอ้อยู่ที่สูงมีน้ำหนักนะ ลงจุดโฟกัสกระจกก็แตกได้นะ กระจกรุ่นนี้เก่า ช่างว่าไม่มีขายแล้วลุง อะไรรุ่นนี้ไม่มีแล้วพ่อๆกับอะไรลุงว่า ต้องดูแลให้ดีพุ่นว่านายช่างว่าไม่มีแล้วนะรุ่นนี้อะไรลุง ฮะเล็ก ไอ้ บัดดี้ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวข้าอุ่นรถค่ะ เนาะ ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอุ่นรถเออไม่ต้องกลัวรอ